สวัสดียามเช้าครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วครับ นายพเนจรนอนกินเที่ยว วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน มาเที่ยวชม ดอกซากุระบาน บนยอดดอยอ่างขาง ของจังหวัดเชียงใหม่ โดยผมจะใช้เส้นทาง ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ด เชียงใหม่ ฝาง โดยผมจะเริ่มต้นที่แยกข่วงสิงห์ จังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นผมก็จะขับรถ มุ่งหน้าสู่อำเภอแม่ริม ผ่านศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ ตรงไปเรื่อยๆครับ ผ่านอำเภอแม่แตงไปก็ จากนี้ก็จะเป็นเส้นทางขึ้นภูเขา ซึ่งมีหมอกลงคลุม จะมองเห็นได้ชัดว่ามีเมฆหมอก ตกลงมาตลอดเส้นทาง ก็เข้ากับบรรยากาศช่วงนี้เป็นช่วงหนาวครับ เราก็ขับไปเรื่อยๆ ผ่านแม่แตง จากนั้นขับผ่านอำเภอเชียงดาวเข้าสู่อำเภอชัยปราการก็จะมีทางเลี้ยวซ้ายเป็นทางสามแยก มองเห็นได้ชัดเจนครับ พอเลี้ยวซ้ายแล้วก็ขับตรงไปเรื่อยๆครับ ไปตามถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด ขึ้นสู่ดอยอ่างขาง ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ขึ้นเขาสูงชันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าถนนสายอ่างขาง ก็มีความเคี้ยวคดรถเลี้ยวสูงชัน ขับทบศอก ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่กันด้วย ผู้ขับขี่ก็ต้องมีความชำนาญในการขับขี่รถขึ้นภูเขาพอสมควร ระมัดระวังเป็นพิเศษ เมื่อขับมาถึงหน้าโครงการหลวงอ่างขางแล้ว ก็จะพบกับลานจอดรถกว้างๆ พี่น้องจะจอดรถบริเวณนี้ก็ได้ หรือจะเลี้ยวขวา เข้ามาในโครงการหลวงก็ได้ แต่จะต้องมีค่าธรรมเนียม ค่าเข้าชมดอกซากุระคนละเจ็ดสิบห้าบาท เสียค่าธรรมเนียมแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะให้บัตรเราก็ขับรถวนได้ ขับรถวนไปตามโครงการท่านก็จะเห็น ดอกซากุระ ในโครงการดอยอ่างขางบานสะพรั่ง มากไปด้วยนักท่องเที่ยว ทั้งคนไทย และชาวต่างชาติ ต่างก็ได้เดินทางมาถ่ายรูปกับ ดอก ซากุระ หรือ ที่เรียกกัน ว่าดอก พญาเสือโคร่ง ในโครงการดอยอ่างขางนี้ ดอกพญาเสือโคร่ง จะไม่เหมือนที่อื่น ดอกในโครงการหลวงอ่างขาง จะมีดอกที่สวยงาม สดใส ดอกใหญ่กว่า ดอกซากุระ ในพื้นที่ อื่นๆ เนื่องจาก โครงการหลวงอ่างขาง จะมีสภาพ อากาศ หนาวเย็นตลอดทั้งปี จึงทำให้ดอกซากุระ หรือดอกพญาเสือโคร่ง มีความสดใส มีความสวยสดงดงาม กว่าพื้นที่อื่นๆ มองเห็นได้ สวยงามมาก ทั้งนี้ก็ ท่านที่เดินทางมาท่องเที่ยวท่านสามารถ พัก กางเต็นท์ได้ที่บริเวณ ป่าสวนสน ของ โครงการหลวง อ่างขาง หรือท่านจะนำเต็นท์มาก็ได้ มีที่จุดกางเต็นท์ให้ ได้ชมทิวทัศน์ ที่สวยงามบนยอดดอยโครงการหลวง อ่างขางของจังหวัดเชียงใหม่ ท่านขับรถ ชมดอกพญาเสือโคร่ง ได้ตาม ถนนในโครงการ ก็สวยงามครับ ดอกพญาเสือโคร่ง ในโครงการหลวง อ่างขาง ขณะนี้ก็ ดอกก็บานไปประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าอีกประมาณ ยี่สิบ วัน ดอกพญาเสือโคร่งก็จะบานเต็มที่ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเดินทางมาชมตอนนี้ ก็ยังจะเห็นดอกพญาเสือโคร่ง บานสะพรั่งทั่วดอยอ่างขาง นอกจากจะมีดอกพญาเสือโคร่งแล้ว ในโครงการหลวง อ่างขาง ก็ยังมี สวนดอกไม้ ที่ทางโครงการได้ปลูก ไว้ มีหลากหลายชนิดสวยงามมาก ท่านก็หลังจากชมดอก ซากุระ แล้วท่านก็สามารถ ขับรถเข้ามา ชมสวนดอกไม้ ของโครงการหลวงอ่างขางได้ มีหลากหลายชนิดครับสวยงาม หลังจากที่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเที่ยวชมดอกซากุระและสวนดอกไม้ในโครงการหลวงอ่างขางแล้ว ก็ จะได้เดินทางกลับ ก็ใช้เส้นทางเดิมครับ กลับสู่จังหวัดเชียงใหม่ ครับ นี่ก็เป็นคลิป แนะนำการท่องเที่ยว ชมดอกซากุระ บานในโครงการหลวง ดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่ครับ และขอกำลังใจจาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน ได้กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งนี้ครับ ขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ